เสาแบบนี้สวยจริง แต่คุณจะมั่นใจได้ไหมว่ามันเหมาะกับบ้านของคุณ รู้ก่อนสร้างอยู่ดีตลอดชีวิตกับสถาปนิกฮวงจุ้ยเคนเสาDoric ไอคอนิกและโครินทีนถือว่าเป็นสามเสาที่เกิดขึ้นในยุคกรีกโรมัน ซึ่งเป็นเสาที่ represent ถึงพระเจ้าผู้ชายผู้หญิงและความมั่งคั่งในยุคโบราณนะครับผม ซึ่งในหลักฮวงจุ้ยนะครับสามเสาประเภทนี้ก็จะถือว่าผิดหลักฮวงจุ้ยนั่นเอง เนื่องจากเสาประเภทต่างๆนะครับจะ represent ถึงพระเจ้าในยุคกรีกโรมันนั่นเองนะครับ เนื่องจากเสาลักษณะนี้นะครับเหมาะสำหรับสร้างวิหารสำหรับเทพเจ้า ไม่ใช่บ้านสำหรับมนุษย์หากเราอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจการเงินของที่บ้านนะตกต่ำแล้วก็ย่ำแย่ลงเรื่อยๆนะครับไม่พอนะครับอาจจะทำให้คนที่อยู่นะครับไม่มีความสุขกายสุขใจด้วยนั่นเอง ดังนั้นนะครับเราจงอย่าเลือกบ้านที่ดูดีแต่ภายนอก แต่จงเลือกบ้านที่อยู่แล้วดีกับตัวเราด้วยนั่นเองครับผมหากเพื่อนๆทางบ้านต้องการออกแบบบ้านให้ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยนะครับ ก็อย่าลืมสถาปนิกฮวงจุ้ยเคนคนนี้ได้เลยนะครับ